Hello everyone สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .1 ที่น่ารักของครูจูนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูจูนในรายชั่วโมงของภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ วันนี้ครูจูนจะมาชี้แจงในเรื่องของแบบทดสอบปลายภาคเรียนที่ 2 ค่ะ ปีการศึกษา 2564 นั่นเอง นักเรียนมาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานของครูจูนนั้นมีแบบทดสอบอยู่ 20 ข้อ 20 คะแนนนะคะ ข้อละ 1 คะแนนขอให้นักเรียนตั้งใจทำมันนะคะ ให้นักเรียนกากบาทลงในกระดาษคำตอบในที่นักเรียนได้ไปได้เลยนะคะ มาดูข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อ 1 นะคะ A B จุดจุด D E จุดจุด G H ตัวอะไรหายไป นักเรียนมาดู choice เลยนะ นักเรียนดู choice ข้อไหนหายไปนักเรียนกาข้อนั้นนะคะตัวอะไรหายไปนักเรียนกาข้อนั้นได้เลย ข้อ 2 ก็เช่นกันค่ะ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวพิมพ์ใหญ่ตัวไหนหายไป K L M แล้วตัวอะไรคะลูก แล้วก็มา O P เลย ตัวอะไรหายไปนักเรียนกาข้อนั้นเลย ข้อ 3 เช่นกันแต่เป็นตัวพิมพ์เล็ก I J K ตัวอะไรหายไปคะแล้วก็มา M N เลย นักเรียนกาข้อนั้นเลยนะคะ ข้อ 4 ถึงข้อ 7 จับคู่ตัวพิมพ์ใหญ่กับตัวพิมพ์เล็กให้ถูกต้อง นักเรียนโยงเส้นจับคู่มันได้เลยนะคะ ตัว F ตัวพิมพ์เล็กเขียนยังไง นักเรียนก็จับคู่ได้เลย ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ข้อ 8 ข้อ 9 ข้อ 10 ข้อ 11 ข้อ 12 ก็จะเป็นรูปสัตว์ นักเรียนดูรูป ในข้อสอบของนักเรียนคงเห็นรูปชัดเจนนะคะ ถึงมันจะเป็นขาวดำ นักเรียนดูภาพเลยว่าสัตว์เหล่านี้ในภาษาอังกฤษเขียนอย่างไร ข้อ 8 จะเป็นนก ข้อ 9 เป็นเต่า ข้อ 10 เป็นช้าง 11 เป็นเสือ 12 เป็นกบ ในภาษาอังกฤษเราเขียนแบบไหน ข้อ 13 หู ภาษาอังกฤษเขียนอย่างไร 14 ตาในภาษาอังกฤษเขียนแบบไหน 15 เมาส์อุ้ยครูจูนพูดไปแล้วนะคะ ขอใบ้ให้ข้อหนึ่งแล้วกัน ข้อ 15 ปากภาษาอังกฤษว่ายังไงคะกาได้เลยค่ะ ข้อ 16 ก็จะเป็นสีชมพูเขียนแบบไหน 17 เป็นสีเขียว สีเขียวออกเสียงในภาษาอังกฤษว่าอย่างไรคะลูก และเขียนแบบไหนคะ กาได้เลย ส่วนข้อ 18 ครูจูนต้องขออภัยด้วยนะคะ ครูจูนตกตัว S ไป Tuesday มีความหมายตรงกับข้อใด Tuesday มันจะต้อง T U E S D A Y ขออภัยด้วยนะคะ Tuesday คือวันอะไรคะ วันจันทร์ Monday วันครูจูนใบแค่นี้นะ แล้วข้อ 19 เป็นพระอาทิตย์อยู่กลางหัวเราเลย เป็นช่วงเวลาอะไรคะลูก พระอาทิตย์อยู่กลางหัวแดดร้อนมากๆเลย เป็นช่วงเวลาตอนไหน ข้อ A good morning ข้อ B good afternoon ข้อ C good evening นักเรียนว่าข้อไหนก็กาไปเลย ข้อ 20 What is what's that จำได้ไหมว่า what this กับ what that ใช้ต่างกันอย่างไร นักเรียนอย่าหลงกลครูจูนนะ choice มันมีหลอกอยู่นะคะ นักเรียนสังเกตให้ดีนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ข้อสอบของครูจูนนักเรียนทำได้แน่นอน พูดพร้อมกันค่ะ You can do it. พวกหนูทำได้กันแน่นอนค่ะ แล้วครูจูนก็เชื่อว่านักเรียนทำได้เต็มทุกวิชาแน่นอนเลย วันนี้ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจทำข้อสอบ ขอให้ได้คะแนนเต็มทุกวิชาเลยนะคะ และขอให้ตั้งใจและทำด้วยตัวเองนะคะเด็กๆ วันนี้ก็ time to say goodbye. Have a nice day. แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ